สวัสดีค่ะ Nina เองนะคะ Nina จาก Nina Beauty World ค่ะ มีทรงผมทรงนี้มาฝากกันค่ะ จากงาน Golden Globe ที่ผ่านมาค่ะ ที่สาวปู-ไปรยานะคะ ได้ไปร่วมเดินงานพรมแดงนี้ด้วยค่ะ จะบอกว่าทรงผมทรงนี้ของปูนะคะ ได้การร่วมงานนะคะ ระหว่าง TRESemme นะคะ แล้วก็ช่างผมตัวแม่อันดับหนึ่งของฮอลลีวูดนะคะ มาช่วยกันรังสรรค์ทรงผมทรงนี้ให้ออกมาสวยงามนะคะทำให้สาวปูของเรานะคะ ทั้งสวยสง่าแล้วก็ดูแบบไม่เยอะจนเกินไป เรียกว่าเทียบเท่าได้กับดาราฮอลลีวูดอย่างเช่นตระกูลคาร์ดาเชียนได้เลยนะคะ โอเค งั้นเราอย่ารอช้านะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่า Nina จะสามารถทำทรงผมนี้ออกมาได้ยังไงค่ะ ไปดูกันเลย Nina ได้สระผมแล้วก็บำรุงผมเรียบร้อยนะคะ ด้วยตัว TRESemme Platinum Strength ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ Nina จะใช้ตัว Heat Protector จาก TRESemme นะคะ มาฉีดค่ะ โดยเน้นที่ปลายผมนะคะ แล้วก็กระจายให้ทั่วหัวเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยปกป้องผมเรานะคะ จากความร้อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ Nina ก็จะมาใช้มูสค่ะ ตัวนี้จาก TRESemme เหมือนกันนะคะ ใส่ตรงปลายผมค่ะ ตรงที่เราจะ curl เส้นผมของเรานะคะ เพราะว่ามูสตัวนี้นะคะจะช่วยกันความชื้นนะคะทำให้ลอนผมของเราเนี่ยอยู่ทรงตลอดวันค่ะ แล้วก็ยังจะช่วยบำรุงผมของเราให้เงางามด้วยค่ะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ Nina ก็จะแบ่งช่อผมค่ะ แล้วก็จะจัดการม้วนผมเลยนะคะ เราก็จะม้วนเป็นลอนนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นลอนค่อนข้างถี่หน่อยนะคะ ม้วนให้ทั่วหัวเลยค่ะ พอม้วนเสร็จเรียบร้อยนะคะ Nina ก็จะใช้นิ้วของ Nina นะคะ ค่อยๆสางลอนผมค่ะ ให้ดูคลายลงมาอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็จัดการรวบผมครึ่งหัวค่ะ รวบให้สูงขึ้นหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้หนังยางรัดผมรัดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาผมเส้นหนึ่งนะคะ เป็นปลอยผมออกมาพันรอบยางรัดผมค่ะ แล้วก็ใช้กิ๊บติดให้เรียบร้อยค่ะ จัดทรงผมให้สวยงามอีกนิดนึงนะคะ แล้วสุดท้ายค่ะ เรามาฉีดสเปรย์กันค่ะ อันนี้เป็นของ TRESemme นะคะ ตัวนี้เนี่ยแห้งเร็วมากๆนะคะ สามารถทำให้ผมของเราเนี่ยอยู่ทรงแบบนี้ไปตลอดทั้งวันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทรงผมทรงนี้นะคะ ที่ได้ inspiration มาจากปู-ไปรยาจากงาน Golden Globe นะคะ สาวๆ อย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะทำง่ายมากๆนะคะ แล้วถ้าใครนะคะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ามีทรงผมที่อยากให้ Nina ทำให้ดู สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ที่ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชม Nina ทาง ATH Channel ทาง YouTube ด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย